ปาดเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง <coughs> ธูปฤาษี อืม เดี๋ยวสิมากดดึงเอาธูป จะเอาได้บ่นี่ ต้องเอามีดตัดเอาบ่ ขี่รถผ่านมาเห็นไหมข้าง ทาง อืมคุณน่ะ ธูปฤาษี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกจากน้อยกัน จอดรถไว้ขอนทางพุ่นน่ะ ดีได้มีมีดติดรถมาไว้น้ำพร้อมนี่ อ๋อพุ่นน่ะมันเป็นดอกแล้วเนาะ ปลาอึ่งตึงอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ ปลาธูปฤาษีนี่นี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะดอกเพิ่นได้ให้ได้พี่น้องดอกธูปฤาษีเป็นจังซี่ล่ะนี่จ้ะ พุ่นน่ะ <coughs> งามคักเนาะ เพิ่นเป็นดอกเหรอหานบ่เป็นดอกเนาะ โอ้ยแจมาพอตนแจขี่รถผ่านมาพี่น้อง <coughs> ลบ ตัดเอาธูปก่อน จะไปลวกกินกับแก้ว <laughs> รถจืดๆอยู่ อืม อืม นอมุกมุกนี่พี่น้อง พูดอะ จะนอมุกมุก อืมพุ่นนะมุมหนึ่ง พุ่นนะแม่นเบิดเด้นะพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะเอามุมนี้ ธูปฤาษี <coughs> พุ่นนะงามงามพุ่นลายคักพุ่น <coughs> ปาดหนอมุกคักเนาะ เด้อพี่น้องมาตัดธูป ยายเม่มาจากธุระขับรถผ่านมาพอดีพี่น้องเอา คือต้นธูปแท้ว่าซั่น ถุงมือก็บ่มีแต่ว่ามีดตัดติดรถมาพร้อมอยู่พี่น้องจ้ะมันดึงบ่ได้ดอก สิพอแล้วล่ะ หนอหมกคักหน่อยพี่น้อง อือ เป็นป้าอึ้งตึงอยู่ งามเนาะ เดี๋ยวเอาดีจักหน่อก่อน คุณน่ะเห็นบ่งามงามพี่น้องจ้ะคุณ เอาไปลวกกินแกงกินพี่น้องแซ่บที่กินหยวกกล้วยนี่ อืม อืม งามงามแหม เป็นดอกหลายแล้วคุณอยู่ห้องเนาะ หลายคักหลายแน่ เป็นดอก เป็นดอก งามคักหายนี่ กินได้เด้อนี่พี่น้องจ้านี่ นี่ เป็นสิเอิ้นอันกันผักแพรวแต่หำผักแพรวพี่น้องผักตัวนี้สิบ่มีกินพี่น้องเป็นธรรมดานี่ผักตัวนี้นะ เวลาเฮาไปเฮ็ดดอกเฮ็ดซุปอีหยังเฮาสับๆใส่พี่น้อง นี่กินได้จ้ะนี่ กินได้ หากบ่มีกินนี่พี่น้องผักตัวนี้นะ ผักอันนี้นะบ่มีกินอยู่ซื่อๆอยู่นี่ นี่คือผักแพรวนี่หากบ่แม่นผักแพรวจ้ะ อือเอาไปกินส้มส้มส้มนี่นี่พี่น้อง อันหมากอีหยังก็น่ะซื้อเพิ่นก็ลืมหมดละ นี่ เก็บเอาไปกินส้มจักหน่อยก่อน ใส่พริกเกลือเลยพี่น้องนี่ ข่อยเอิ้นเพิ่นหมากเม่าฝรั่งพี่น้องจ้ะ อืม อืม เพิ่นยังบ่ได้สุกเต็มที่เลยนี่ แต่ก็พอกินได้พี่น้องนี่ พอกินได้อืม ไปหาเบิ่งหมากสุกๆตึงๆก่อน ไปคนใส่พริกเกลือกิน อันหมากอีหยังบุล่ะนะไปหางเด้อเขาสิซื้อกินยามมันหมากอันนี้พี่น้อง นี่ไปหางได้เขาซื้อกินยามนั้นนี่หมากอันนี้ เพิ่นส้มดีตัว เฮ็ดพริกเกลือ หลายหลาย มันหมากเพิ่นพุ่น หลายคักหลายแน่ อ่อนซ้อนพุ่น เอ้าฝนตกออกมาแล้วฮะนี่ อืม เอาเก็บก่อน เฮ็ดพริกเกียสดสดกินเลยพี่น้องนี่ อืม ว้ายฝนตกยังไม่ได้เอาลมมา อืม พุ่นน่ะ อืม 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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นงานนี่นะพุ่นน่ะ อืมเอางานนี่ก็สิพอแล้วอ๋อ อืม อืม นี่ได้มาพี่น้องจ้าขอสิปอก สิได้ซ้ำใดถ้าเบิ่งเด้อปอกแล้วนี่ อันขับรถผ่านมาข้างหนทางแหมโอ้ เห็นแล้วจอดรถตัดเอานะเออ มาน้อยๆนึงนะเพิ่นบ่ได้หลายดอกนะเนื้อเพิ่นบ่งกินเพิ่นนะพี่น้องนี่ นี่ เพิ่นจะแข็งแล้วนี่เห็นบ่บ่งกินได้ซ้ำนี่แล้วนี่ อืม อันธูปฤาษีพี่น้อง อืม ไปธุระอันขับรถผ่านมาหนทาง ก็เลยเห็นก็เลย จอดรถเอาก็น่าดอกจะได้แกง อืม อืม เพิ่นเราออกดอกแล้วเพิ่นแก่แล้วเนาะ มันจะได้ซ้ำใดนี่ปอกแล้วนะ เออแข็งเก่งเด้งอยู่ ลวกแล้วผัด อยู่บ้านเฮาอยู่ประเทศไทยบ่กินพี่น้องมาอยู่เยอรมันกินเบิดทุกอย่าง มันก็กินได้เนาะเฮาก็เก็บตามตำราเก็บตามหนังสือพี่น้องมันบ่ได้เบียเด้ธูปฤาษีนี่มันกินได้จ้ะ อืม ของกินมันบ่หลายหน่อยๆนึงพี่น้องปอกแล้วนะ เนี่ยเน่าเลยเห็นบ่ มันแก่แล้ว เราต้องไปตัดเอาตอนมันอ่อนๆตัดฟ้าวๆจอดรถขวางหนทางเขาเจ้าไว้ ที่จริงมันบ่แม่นหม้องสิจอดรถนะ จอดรถทิ้งไว้ ลงไปตัดเอา ฟ้าวตัดฟ้าวตัด มื้อหน้าสิไปหาเลาะเบิ่งทางพุ่นอยู่ โอ้ทางหลังบ้านทางบ้านนั่นยายพุ่น อืม ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องแนวกินเพิ่นเห็นบ่อืม อืม กินบ่เคยอยาก หน่อไม้ก็มีพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องหันอยากเนาะเคยได้กินอยู่ อืม อืม นี่ ซ้ำนี่ล่ะนี่มันกินเพิ่น อืม อืม เห็นบ่มันเป็นลำเนาะมันแก่แล้วนี่มันบ่มีหยังกินเลยนี่เห็นบ่นี่ได้ซ้ำนี่แล้วนี่ เออ อืมได้ซ้ำนี่แล้วนี่ มันแข็ง เราต้องไปหาตัดตอนมันบ่ได้ขึ้นนั่นนั่น ขึ้นดอกนะ ไอ้มันแก่แล้ว ถูกแก่แล้ว นะเห็นบ่บ่มีแนวกินเลยพี่น้องเห็นเป็นลำเลยนะโอ้ย <laughs> ตัดมันบนสิบกว่าลำบ่นี่ นะบ่มีบงกินเลย เดี๋ยวมื้อหน้าไปหาแก้มือใหม่พี่น้องจ้ะ ไปหาตัดเอาหมูอ่อนๆ บ่มีหมูกิน ผู้ใหญ่ว่าจะตัดลำใหม่มาเฮ็ดหยังมาซั่น ฮู้จักแนวแซ่บบ่ดอก น่ะแล้วแล้วได้เท่านั้นแล้วนี่สิบกว่าลำนี่ เออ นี่ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องตัดมาหลายๆเนี่ย ได้ซ้ำนี่แหละ <laughs> กินพ่อเคยอยาก <laughs> นะหน่อไม้ก็มีแกงอยู่หั่นอยากเนาะอันนี้มันก็แซ่บแซ่บแซ่บบ่คือกันเนาะแซ่บคนละอย่าง สีเฮ็ดอันพริกเกลือกินพี่น้อง Johannisbeer ภาษาเยอรมันนะ Johannisbeer แต่ก็สิเอิ้นเพิ่นง่ายๆเอิ้นบักเมา บักเมาฝรั่ง บ่ทันได้สุกคักเด้นี่พี่น้องข้อยอยากกินส้ม ไปเลาะหาเก็บอันอันนั้นแหม ไปเก็บอันอิหยังก็ สตรอเบอรี่ป่ามาแล้วเรื่อยๆไปเก็บเอามาอัน Johannisbeer นี่มากิน ส้มส้มนี่นี่พี่น้องจ้านี่ส้มคักส้มแน่นี่นี่ เก็บมาจากต้น แล้วก็สิเฮ็ดพริกเกลือกิน อืม แม่ก็สิใส่เกลือ ใส่เกลือก่อนพี่น้องเฮ็ดเบิดดอกกินบ่เบิดส้มคัก ผงปรุงรสใส่เนาะ ผงนัวใส่ลงไป อืม ข้าวคั่วใส่ลงไป พริกลงไป อืม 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 พริกเกลือใส่ลงไปแล้วพี่น้องนี่ บ่ใส่แต่น้ำตาลเพราะยายเมย์บ่กินน้ำตาล พอสิใส่น้ำปลาลงไปพร้อมพี่น้องจ้านี่ ใส่น้ำปลาลงไป พริกกับบ่เลย โคเล่โคเล่เลยสดกินเลยพี่น้อง บ่ใส่น้ำตาล อืม อืม ส้มปากคิดอยาก <laughs> อืม สมสมพี่น้อง อืม หมดละพอละอืม อืม ตาบอกกับมือได้ <laughs> ส้มลาย